คุณเคยรู้สึกไหมครับว่า เมื่ออายุมากขึ้น ร่างกายก็เริ่มเปราะบางลงเรื่อยๆ จนน่ากังวล หรือเชื่อว่าโรคกระดูกพรุน คือชะตากรรมที่คนวัย หกสิบ บวกทุกคนต้องเจอ ในวิดีโอนี้เราจะมาลบความเชื่อนั้นทิ้งไปครับ พร้อมเปิดเผย หก เคล็ดลับที่พิสูจน์แล้ว ที่จะช่วยฟื้นฟูมวลกระดูกของคุณให้กลับมาแข็งแรงและหนาแน่นได้อีกครั้ง อย่าลืมกด subscribe และดูคลิปนี้ให้จบนะครับ เพราะนี่อาจเป็นข้อมูลสำคัญที่จะเปลี่ยนคุณภาพชีวิตของคุณไปตลอดกาลครับ หลายคนอาจจะเข้าใจผิดว่ากระดูกของเราก็เหมือนกับโครงสร้างของตึกหรือเสาบ้านนะครับ คือเมื่อสร้างเสร็จแล้วก็แข็งทื่ออยู่อย่างนั้น รอวันผุพังไปตามกาลเวลา แต่ในความเป็นจริงแล้ว กระดูกเป็นเนื้อเยื่อที่ยังมีชีวิตครับ มีการสร้างและสลายเซลล์เก่า เพื่อแทนที่ด้วยเซลล์ใหม่อยู่ตลอดเวลา ทีนี้คำถามสำคัญก็คือ เราจะกระตุ้นให้ร่างกายสร้างกระดูกใหม่ที่แข็งแรงกว่าเดิมได้อย่างไร คำตอบนั้นเรียบง่ายกว่าที่คิดมากครับ นั่นก็คือการออกกำลังกายแบบมีแรงต้าน หรือที่เราเรียกว่า weight bearing exercise ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ กล้ามเนื้อของเราจะแข็งแรงขึ้น ก็ต่อเมื่อเราใช้งานมันใช่ไหมครับ กระดูกก็ทำงานในลักษณะเดียวกันเลยครับ เมื่อเราทำให้กระดูกได้รับแรงกด หรือแรงกระทำที่เหมาะสม มันจะส่งสัญญาณไปยังเซลล์สร้างกระดูกให้ทำงานหนักขึ้น เพื่อปรับโครงสร้างภายในให้หนาแน่นและแข็งแกร่งกว่าเดิม เพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับแรงกดนั้นในครั้งต่อไป การออกกำลังกายแบบนี้ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องไปเข้ายิมเพื่อยกน้ำหนักหนักๆเสมอไปนะครับ จริงๆ แล้วมันคือการออกกำลังกายใด ๆ ก็ตาม ที่ร่างกายต้องต้านกับแรงโน้มถ่วงของโลก อย่างเช่น การเดิน การวิ่งเหยาะๆ การขึ้นลงบันได หรือแม้แต่การรำไทเก๊กในสวนสาธารณะตอนเช้า สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นการส่งสัญญาณที่ดีไปยังกระดูกของเราทั้งสิ้นครับ สำหรับผู้สูงวัย การเริ่มต้นอาจจะง่ายๆ แค่การเดินเล่นรอบหมู่บ้านทุกวัน หรือการเลือกใช้บันได แทนการขึ้นลิฟต์ตามห้างสรรพสินค้า การกระทำเล็กๆ น้อยๆ ที่สม่ำเสมอเหล่านี้แหละครับ คือกุญแจสำคัญ มันคือการบอกกับร่างกายของเราทุกวันว่า ฉันยังต้องการใช้งานกระดูกชิ้นนี้นะ ช่วยทำให้มันแข็งแรงต่อไปด้วย ดังนั้น เคล็ดลับข้อแรกสุดในการเสริมสร้างกระดูกก็คือ การเริ่มต้นขยับร่างกายทำให้กระดูกได้ทำงานตามหน้าที่ของมัน เพราะแรงกดที่พอเหมาะไม่ใช่อันตราย แต่มันคืออาหารที่ดีที่สุดที่ทำให้กระดูกของเรามีชีวิตชีวา และแข็งแกร่งอยู่เสมอครับ หลังจากที่เราได้ทำความเข้าใจแล้วว่า การออกกำลังกายแบบลงน้ำหนักนั้นสำคัญอย่างไร ทีนี้เรามาดูเคล็ดลับข้อต่อไป ที่เหมือนเป็นการส่งสัญญาณปลุกให้กระดูกของเราตื่นตัวกันครับ นั่นคือการออกกำลังกายแบบมีการลงน้ำหนักหรือกระแทกเบาๆ หลายท่านพอได้ยินคำว่ากระแทกอาจจะรู้สึกกังวลใจขึ้นมาทันทีใช่ไหมครับ เพราะเรามักจะถูกสอนให้หลีกเลี่ยงการล้ม หรือการกระแทกแรงๆมาโดยตลอด ซึ่งนั่นเป็นเรื่องที่ถูกต้องครับ แต่การกระแทกที่เรากำลังพูดถึงนี้เป็นคนละเรื่องกัน มันคือแรงกระแทกที่เกิดขึ้นอย่างนุ่มนวลอยู่ภายใต้การควบคุมและปลอดภัย เพื่อจงใจส่งสัญญาณไปกระตุ้นการสร้างกระดูกโดยเฉพาะ ลองนึกภาพตามนะครับ กระดูกของเราไม่ได้ต้องการแค่แรงกดที่สม่ำเสมอ แต่ยังตอบสนองได้ดีเยี่ยมกับแรงสั่นสะเทือน หรือแรงกระแทกสั้นๆ แต่เกิดซ้ำๆ เพราะมันคือสัญญาณที่บอกว่า ต้องเตรียมพร้อมรับแรงนะทำให้โครงสร้างแข็งแรงกว่านี้ ตัวอย่างที่ง่ายที่สุดและปลอดภัยมากสำหรับผู้เริ่มต้นก็คือ การเขย่งปลายเท้าขึ้นช้าๆ แล้วค่อยๆ ทิ้งส้นเท้าลงพื้นเบาๆ โดยอาจจะหาที่จับเพื่อการทรงตัวที่ดีก็ได้ครับ การทำเช่นนี้จะสร้างแรงสั่นสะเทือนเล็กน้อย แต่มีประสิทธิภาพส่งตรงไปยังกระดูกขาและสะโพก หรือกิจกรรมที่สนุกขึ้นมาหน่อยอย่างการเต้นรำ ไม่ว่าจะเป็นการเต้นลีลา หรือแม้แต่การรำวง จังหวะการก้าวเท้าและการเปลี่ยนทิศทาง ล้วนเป็นการสร้างแรงกระแทกเบาๆ ที่มีประโยชน์ต่อกระดูกทั้งสิ้น นอกจากนี้การเดินเร็วขึ้นเล็กน้อย หรือการก้าวขึ้นลงบันไดขั้นเดียวซ้ำๆ ก็เป็นอีกวิธีที่ดีเยี่ยมเช่นกัน สิ่งสำคัญคือการเลือกกิจกรรมที่เหมาะสมกับสภาพร่างกายของตัวเอง ไม่ต้องหักโหม ไม่ต้องกระโดดสูง ความลับไม่ได้อยู่ที่ความแรงครับ แต่อยู่ที่การส่งสัญญาณปลุกเซลล์สร้างกระดูกให้ตื่นขึ้นมาทำงานอย่างสม่ำเสมอ ดังนั้นอย่ากลัวคำว่ากระแทกครับ แต่ให้มองว่ามันคือการสื่อสารรูปแบบหนึ่งที่เราใช้พูดคุยกับโครงกระดูกของเรา เพื่อบอกให้มันรู้ว่าเรายังแข็งแรงและพร้อมที่จะใช้งานมันอยู่เสมอ เราได้พูดถึงวิธีการสร้างเสริมกระดูกให้แข็งแรงกันมา สอง ข้อแล้วนะครับ แต่ทีนี้ลองจินตนาการตามนะครับว่า ต่อให้กระดูกของเราจะแข็งแรงดุจหินผา แต่ถ้าเราเกิดอุบัติเหตุลื่นล้มอย่างรุนแรง กระดูกก็ยังสามารถหักได้อยู่ดี นี่คือเหตุผลที่เคล็ดลับข้อที่ สาม มีความสำคัญอย่างยิ่งยวดครับ มันเปรียบเสมือนเกราะป้องกัน ที่จะคอยคุ้มกันความแข็งแรงของกระดูกที่เราทุ่มเทสร้างขึ้นมา นั่นก็คือการฝึกการทรงตัวครับ ต้องยอมรับนะครับว่าเมื่ออายุมากขึ้น ระบบประสาทและการทำงานประสานกันของกล้ามเนื้อ อาจจะไม่ได้ว่องไวเหมือนเคย การตอบสนองช้าลงเล็กน้อย ซึ่งเป็นสาเหตุหลักของการพลัดตกหกล้มในผู้สูงอายุในบ้านเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เวลาเจอพื้นเปียกๆในฤดูฝน หรือทางเท้าที่ไม่เรียบ การฝึกการทรงตัวจึงไม่ใช่แค่ทางเลือก แต่เป็นสิ่งจำเป็นครับ กิจกรรมที่พวกเราคุ้นเคยกันดี และเป็นการฝึกการทรงตัวชั้นยอดก็คือ การรำไทเก๊กหรือไทจี ที่เรามักจะเห็นผู้สูงวัยไปรวมตัวกันตามสวนสาธารณะ การเคลื่อนไหวที่ช้าๆ แต่มั่นคงนั้น เป็นการฝึกให้สมอง กล้ามเนื้อ และระบบประสาททำงานประสานกันอย่างลงตัว แต่เราไม่จำเป็นต้องรอไปเข้าคลาสเสมอไปนะครับ เราสามารถฝึกฝนได้ง่าย ๆ ที่บ้านทุกวัน เช่น ในขณะที่ยืนแปรงฟันหรือล้างจาน ลองยืนด้วยขาข้างเดียว สลับกันไปข้างละ สามสิบ วินาที โดยใช้มือจับขอบอ่างหรือเคาน์เตอร์ไว้เพื่อความปลอดภัย หรือลองเดินต่อส้นเท้าเป็นเส้นตรงในบ้านดู การฝึกฝนเหล่านี้จะช่วยปรับจูนระบบประสาทการทรงตัวของเราให้กลับมาเฉียบคมอีกครั้ง เมื่อเราฝึกเป็นประจำ ร่างกายจะสร้างการตอบสนองอัตโนมัติขึ้นมาทำให้เมื่อเราเกิดสะดุดหรือเสียหลัก ร่างกายจะสามารถดึงตัวเองกลับมาได้ทันที เปลี่ยนจากอุบัติเหตุร้ายแรง ให้กลายเป็นการเซเล็กน้อยเท่านั้น การทรงตัวที่ดีจึงเป็นสะพานเชื่อมระหว่างกระดูกที่แข็งแรง และความปลอดภัยในชีวิตประจำวัน มันมอบความมั่นใจให้เรากล้าที่จะเคลื่อนไหว และใช้ชีวิตได้อย่างอิสระ โดยไม่ต้องหวาดกลัวครับ เอาละครับ เรามีทั้งการออกกำลังกายเพื่อกระตุ้นกระดูก และการฝึกทรงตัวเพื่อป้องกันการล้มแล้ว ทีนี้ก็มาถึงส่วนที่ขาดไม่ได้เลย นั่นก็คือวัตถุดิบที่ร่างกายจะนำไปใช้ในการสร้างเสริมกระดูกครับ ลองเปรียบเทียบง่ายๆนะครับว่าถ้าการสร้างกระดูกคือการสร้างบ้าน การออกกำลังกายก็เปรียบเสมือนทีมช่างฝีมือดี แต่โภชนาการที่เหมาะสมก็คืออิฐ ปูน และเหล็กเส้นชั้นเยี่ยม ที่จะทำให้บ้านหลังนี้แข็งแรงทนทาน ถ้าขาดวัตถุดิบที่ดีไป ต่อให้ช่างเก่งแค่ไหน ก็สร้างบ้านที่แข็งแกร่งไม่ได้จริงไหมครับ คนส่วนใหญ่พอพูดถึงเรื่องกระดูกก็จะนึกถึงแคลเซียมกับวิตามินดีเป็นอันดับแรก ซึ่งถูกต้องแล้วครับ แคลเซียมคือโครงสร้างหลักของกระดูก และวิตามินดีก็เป็นเหมือนกุญแจที่ช่วยให้ร่างกายดูดซึมแคลเซียมได้ดี แต่ความจริงแล้วสองอย่างนี้ทำงานเป็นทีม และในทีมนี้ยังมีผู้เล่นคนสำคัญอีกหลายตำแหน่งครับ ตัวแรกที่หลายคนมองข้ามคือโปรตีนครับ เพราะโครงสร้างกระดูกของเรามีคอลลาเจนเป็นส่วนประกอบสำคัญ ซึ่งโปรตีนนี่เองที่เป็นวัตถุดิบในการสร้างคอลลาเจนทำให้กระดูกมีความยืดหยุ่นไม่เปราะหักง่าย เราสามารถหาโปรตีนดีๆ ได้จากเนื้อปลา เนื้อไก่ ไข่ และเต้าหู้ครับ ถัดมาคือวิตามิน เค สอง ซึ่งทำหน้าที่เหมือนตำรวจจราจรคอยชี้นำให้แคลเซียม เดินทางไปสะสมในกระดูก ไม่ใช่ไปเกาะตามผนังหลอดเลือด แหล่งของวิตามิน เค สอง ที่ดีก็คือผักใบเขียวเข้มอย่างคะน้าหรือตำลึง และในอาหารหมักบางชนิดอย่างถั่วเน่าครับ และอีกหนึ่งตัวที่สำคัญคือแมกนีเซียม ที่ช่วยในการดูดซึมแคลเซียม และทำงานร่วมกับวิตามินดี พบมากในกล้วย เมล็ดฟักทอง และธัญพืชต่างๆ ดังนั้นหัวใจสำคัญจึงอยู่ที่การรับประทานอาหารให้หลากหลาย ครบถ้วน เพื่อให้ร่างกายได้รับทีมสารอาหารที่ครบทีม ไม่ใช่การมุ่งเน้นไปที่สารอาหารตัวใดตัวหนึ่งเพียงอย่างเดียว จานอาหารที่สมดุลจึงมีค่ามากกว่าขวดยาเม็ดวิตามินมากมายครับ เมื่อเรามีทั้งการออกกำลังกายที่ถูกต้อง การฝึกการทรงตัวที่มั่นคง และโภชนาการที่ครบถ้วนแล้ว ก็เหมือนกับว่าเราได้วางเสาหลักที่แข็งแรงให้กับสุขภาพกระดูกของเรา แต่ยังมีปัจจัยเงียบๆอีกหลายอย่างในชีวิตประจำวัน ที่เปรียบเสมือนสภาพแวดล้อมรอบๆเสาหลักเหล่านี้ ซึ่งสามารถส่งเสริมหรือบ่อนทำลายความแข็งแรงของกระดูกได้ โดยที่เราอาจไม่ทันสังเกตครับ เรามาเริ่มกันที่เรื่องใกล้ตัวที่สุดอย่างการนอนหลับครับ หลายท่านอาจมองว่าการนอนเป็นแค่การพักผ่อน แต่ในความเป็นจริงแล้ว ช่วงเวลาที่เราหลับสนิท คือช่วงเวลาทองที่ร่างกายจะทำการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ และหลั่งฮอร์โมนที่สำคัญต่อการสร้างกระดูกออกมา การนอนหลับที่ไม่เพียงพอหรือไม่มีคุณภาพ จึงเท่ากับเป็นการขัดขวางกระบวนการซ่อมสร้างที่สำคัญนี้ไปอย่างน่าเสียดายครับ ถัดมาคือการจัดการความเครียด ในยุคสมัยที่ทุกอย่างเร่งรีบ ความเครียดเรื้อรังกลายเป็นเรื่องปกติของใครหลายคน แต่ความเครียดที่ต่อเนื่องจะกระตุ้นให้ร่างกายหลั่งฮอร์โมนที่ชื่อว่าคอร์ติซอลออกมาในปริมาณมาก ซึ่งเจ้าฮอร์โมนตัวนี้เป็นศัตรูโดยตรงของกระดูกเลยครับ เพราะมันจะเข้าไปยับยั้งการทำงานของเซลล์สร้างกระดูก และเร่งการสลายของกระดูก การหาเวลาผ่อนคลายง่ายๆ เช่นการทำสมาธิ เดินเล่นในสวน หรือแม้แต่นั่งคุยกับเพื่อนฝูง จึงไม่ใช่แค่เรื่องของสุขภาพใจ แต่ส่งผลดีต่อสุขภาพกระดูกด้วย นอกจากนี้การรักษาน้ำหนักตัวให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมก็สำคัญเช่นกันครับ น้ำหนักที่น้อยเกินไปอาจหมายถึงมวลกระดูกที่น้อยตามไปด้วย ส่วนน้ำหนักที่มากเกินไปก็จะสร้างภาระให้กับข้อต่อและกระดูก การสูบบุหรี่และการดื่มแอลกอฮอล์ในปริมาณที่มากเกินไป ก็เป็นอีกสองปัจจัยที่ทำร้ายกระดูกโดยตรง พฤติกรรมในชีวิตประจำวันเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้ เมื่อทำซ้ำๆทุกวัน มันจะค่อยๆ สะสม และส่งผลกระทบอย่างมหาศาล ต่อความหนาแน่นของมวลกระดูกในระยะยาวครับ และแล้วเราก็มาถึงเคล็ดลับข้อสุดท้ายกันแล้วนะครับ ซึ่งข้อนี้เปรียบเสมือนการมีแผนที่หรือ จี พี เอส ส่วนตัว ที่จะคอยนำทางและบอกเราว่า ตอนนี้เราอยู่ตรงจุดไหนบนเส้นทางการดูแลสุขภาพกระดูกของเราครับ หลังจากที่เราได้ลงแรงลงใจไปกับการปรับเปลี่ยนวิถีชีวิต ทั้งการออกกำลังกาย การกิน และการนอน เราจะรู้ได้อย่างไรว่าความพยายามเหล่านั้นได้ผลดีมากน้อยแค่ไหน คำตอบก็คือ การวัดผลผ่านการตรวจสุขภาพกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญครับ เครื่องมือที่ถือว่าเป็นมาตรฐานสูงสุดในการประเมินสุขภาพกระดูกในปัจจุบันก็คือ การตรวจวัดความหนาแน่นของมวลกระดูก หรือที่เรียกกันว่า DEXA scan ครับ การตรวจนี้จะทำให้เราเห็นภาพที่ชัดเจนและเป็นรูปธรรมว่า กระดูกของเรามีความหนาแน่นอยู่ในระดับใด สามารถตรวจพบภาวะกระดูกบาง ซึ่งเป็นสัญญาณเตือนก่อนที่จะกลายเป็นโรคกระดูกพรุนได้ทำให้เรามีเวลาที่จะลงมือป้องกันหรือแก้ไขได้ทันท่วงที การได้เห็นตัวเลขที่เป็นรูปธรรม จะช่วยเปลี่ยนความรู้สึกของเรา จากความกังวลที่มองไม่เห็น ให้กลายเป็นเป้าหมายที่ชัดเจนและจัดการได้ครับ ยิ่งไปกว่านั้น การตรวจติดตามผลยังเป็นกำลังใจชั้นเยี่ยม เมื่อเรากลับมาตรวจอีกครั้ง แล้วพบว่าค่าความหนาแน่นกระดูกของเราดีขึ้น มันคือข้อพิสูจน์ว่าความพยายามของเราไม่ได้สูญเปล่า ในบางกรณี การปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตเพียงอย่างเดียวอาจไม่เพียงพอ และแพทย์อาจพิจารณาให้ใช้ยาร่วมด้วย สิ่งสำคัญที่ต้องเข้าใจคือ ยาไม่ใช่ยาวิเศษที่จะมาแทนที่ทุกสิ่งทุกอย่างได้ แต่เป็นเครื่องมืออันทรงพลัง ที่จะทำงานร่วมกับวิถีชีวิตที่ดีของเรา ยาจะช่วยชะลอการสลายของกระดูก ในขณะที่การออกกำลังกายและโภชนาการที่ดีของเรา จะช่วยในฝั่งการสร้างเสริมกระดูกใหม่ ดังนั้น การตรวจสุขภาพและรับฟังคำแนะนำจากแพทย์ จึงไม่ใช่เรื่องน่ากลัวครับ แต่มันคือการติดอาวุธทางปัญญา ที่ช่วยให้เราควบคุมสุขภาพของตัวเองได้อย่างเต็มที่และมั่นใจ
สรุปแล้วนะครับ หัวใจสำคัญที่สุดที่เราได้เรียนรู้กันในวันนี้ก็คือ กระดูกของเราไม่ใช่โครงสร้างที่รอวันผุพัง แต่เป็นเนื้อเยื่อที่มีชีวิต และพร้อมจะแข็งแรงขึ้นเสมอ เพื่อตอบสนองต่อสิ่งที่เราทำครับ การฟื้นฟูมวลกระดูกไม่ใช่เรื่องของยาวิเศษ แต่เป็นการทำงานร่วมกันเป็นทีมของการเคลื่อนไหวที่ถูกต้อง โภชนาการที่ครบถ้วน และการดูแลใส่ใจในวิถีชีวิตประจำวัน จำไว้นะครับว่า ไม่มีคำว่าสายเกินไปสำหรับการเริ่มต้น การเคลื่อนไหวเล็กๆ น้อยๆ ในวันนี้ คือรากฐานของความแข็งแกร่งและอิสระในวันข้างหน้าครับ หากคุณชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมกด subscribe และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดสาระความรู้ดีๆ ในครั้งต่อไป แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้าครับ